เข้าบวชก็ไม่เหมือนกันออกอีดก็ไม่ตรงกันทั้งโลกนะแต่ประเด็นก็คือเราเนี่ยไปเที่ยวบอกว่าพี่น้องนะทั่วโลกเขาออกกันหมดแล้วนะเราว่าออกพร้อมกันทั่วโลกนะแต่ว่าพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทางไอ้คนกำปงเดียวกันละหมาดกันคนละวัน มันจะมีประโยชน์อะไรเรียกร้องไปพร้อมกันลิเบีย แต่ว่าคนบ้านเราเนี่ยอยู่พัทยาเนี่ยยังออกกันคนละวันเลยมันจะมีประโยชน์อะไร ไอ้วันที่หนึ่งเดือนชาวานเนี่ยจะกำหนดได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าวันไหนเป็นวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน พอเข้าวันที่หนึ่งเดือนชาวานวันนั้นคือวันอะไร วันอีดิลฟิตรีแล้วก็นับต่อไปสิเดี๋ยวมึงก็ถึงอีดิลอัฎฮาแล้วมึงจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันยังไงลองว่ามาสิ ฉันว่าที่ฉันพูดเนี่ยชัดที่สุดแล้วนะไม่มีอะไรจะชัดไปกว่านี้แล้วนะ อ่า ไอคนที่ฟังนะมันก็ดูถ่ายทงถ่ายทอดดูกันไปเนี่ยก็ถามว่าท่านก็หักล้างมาอย่างเป็นวิชาการสิผมก็ตอบท่านไปตรงนั้นแล้วนะท่านยังไม่ตอบผมจนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยอย่าเอามาว่ากันถ้าท่านไม่ถือตามท่านก็ต้องรับผิดชอบตัวท่านส่วนเราถือตามผู้นำนะเราก็มีหลักฐานเราก็มีหลักเกณฑ์ทางวิชาการมารับรองเรามีความสบายใจเพราะนี่คืออัลญะมาอะห์ซึ่งนบีบอกว่าอะลัยกุมบิลญะมาอะห์ท่านทั้งหลายจงยึดอัลญะมาอะห์บางคนบอกว่าญะมาอะห์นี่ไม่ใช่ญะมาอะห์นี่นะแปลว่าความถูกต้องถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนคนเดียวก็ตามทีวะอินกุนตะวะฮดัก ถามว่าใครพูด อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดพูดก็น่าคิดแต่ประเด็นเนี่ยท่านมั่นใจอย่างไรว่าที่ท่านถือน่ะฮัก มันคือความจริง ฮะ เราก็ถือว่านี่มันคือความจริงแต่ประเด็นมันก็คือไอ้ที่เราทำเนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยมันมีแนวทางจากอัสซะลฟุสซอและห์บรรดาซอฮาบะห์ก็ถือกันอย่างนั้นบรรดาตาบีอินตาบีอินตาบีอินก็ถือกันอย่างนี้แหละ คำว่าอัลญะมาอะห์ที่เป็นฝ่ายที่รอดฟิรกอตุนนาจียะห์เป็นฝ่ายที่รอดเนี่ยนบีให้นิยามว่าอย่างไงถึงหะดีษมันจะมีปัญหาเนี่ยก็ประเด็นมันก็ดีกว่าไม่มีคำพูดของนบีก็แล้วกันนบีว่าไงมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีสิ่งที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันดำรงอยู่บนสิ่งนั้น และเราถือตามอะกีดะห์อะลิสุนนะวัลญะมาอะห์ใช่ไหมเคยอ่านหนังสืออะกีดะห์ตอฮาวีไหม เอาชะเราะห์ของอิบนุอบิลอิสเนี่ยที่วะฮาบีเขาชอบใช้เขาเขียนว่ายังไง วะนัตตะบิอุสสุนนะตะวัลญะมาอะตะวะนัจตะนิบุสซุดูดะวัลคิลาฟะวัลฟุรกะตะและเราจะถือตามสุนนะท่านนบีเราจะถือตามอัลญะมาอะห์คือซะลัฟซอละห์ในสามกุรูนนั้น วะนัจตะนิบุสซุดูดะเราจะหลีกห่างการแหวกแนวแหกคอกเขาออกอีดกัน นะไอ้นี่ไม่ออก เขายังบวชกันไอ้นี่ออกอีด เห็นปะ ไม่ตรงกับชาวบ้านเขาคนส่วนใหญ่ที่เป็นอันนัส คนที่ไหนเขาออกกันน่ะเพราะว่าประเด็นมัสลาน่ะถ้าเราไม่ถืออย่างนี้จะตอบยังไงคนคนหนึ่งมันเริ่มบวชที่บ้านมันพอมันไปถึงอีกที่หนึ่งเวลาเขาจะออกอีดมันไม่ตรงกันตามที่ไหนจ๊ะตามที่เริ่มหรือตามที่จบ เพราะเราอยู่ที่ไหนก็ให้ถือตามคนที่นั่นถ้าเราบวชมายี่สิบเก้าวันแล้วก็ออกพร้อมกับเขาไปเลย แต่ถ้าเราบวชมาได้ยี่สิบแปดวันไอ้อย่างนี้ต้องกอดอ ก็เรื่องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเอาคนสุดท้ายที่เป็นคนส่วนใหญ่นะเขาถือกัน นะวัลคีลาฟการถกเถียงเถียงกันทุกเรื่องบรรเราเถียงกันทุกเม็ดพอเอาก็จริงก็เถียงกันเอง เถียงเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย พี่น้องเคยเห็นไหมอิควานหน้าตาเป็นไง อิควานอิควาน มีมาเดินแถวท่าแรงนี่ไหม โอ้โหเถียงกันเป็นล่ำเป็นสันเอากันแบ่งกันจนกระทั่งอาจารย์เนี่ยขึ้นกันไม่ได้ แล้วถามว่ามันเกิดประโยชน์อะไรไปเถียงเรื่องอิควาน อิควานมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของอิควานปัญหาแกน่ะเป็นอะไร แกน่ะเป็นอะไรเป็นอาลุสุนนะวัลญะมาอะห์จริงหรือเปล่า วัลฟุรกะตะและการแบ่งพรรคแบ่งพวกแตกแยกเป็นคณะเป็นสถาบันเป็นช่องนั้นช่องนี้เป็นค่ายแกมมี่ อ่ามันคนละค่ายกันนะมันไม่ได้นะอาจารย์ของค่ายนี้จะไปขึ้นกับอีกค่ายนึงไม่ได้นะ ไม่บอกต้นสังกัดเขานะไม่ได้หรอกนี่แบ่งกันฟุรกะ ไปดูเสียกีดาเขาเขียนว่าไงตอนท้ายตอนท้ายเนี่ยเขาเขียนว่าไง ไอ้นี่แหละคนเรียนมาลายูแหละที่บอกเนี่ยบอกว่าคนมาลายูมันจะไปรู้เรื่องอะไรฮะกีดาตะฮาวีก็มันก็ไม่ได้อ่านหนังสือบริษัทดิเขาเขียนว่าเนี่ย วะนรัลญะมาอะตะฮักกันวะซอวาบันและเราเห็นโดยเอียติกอดว่าอัลญะมาอะห์หมู่คณะเนี่ยฮักกันวะซอวาบัน คือสัจธรรมและความถูกต้องว่าวัดวัลฟุรกะตะไซกันวะอาซาบัน นารอเนี่ยมันสอบสองมาฟูล และเราเห็นว่าการแยกเป็นกลุ่มเป็นพวกเป็นฝักเป็นฝ่ายไซกัน สัตสัต แปลว่าการหลงผิดออกจากแนวทางอันถูกต้องวะอาซาบันและคืออาซาบแปลว่าเป็นบาลอ เป็นบาลอนะไอ้ที่แตกๆกันเนี่ย แล้วตกลงเราจะรักษาญะมาอะห์ยังไงถ้าเราไม่ตามผู้นำลองว่าดิ ฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องทั้งหลาย ทั้ง ในส่วนของอีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาต้องตามจุฬาราชมนตรี ตามผู้นำ นะในฐานะที่ท่านเป็นวะลียุลอัมรีเรื่องถึงจะจบ ถ้าเราไม่ตามปัญหาก็คงคาราคาซังอยู่เช่นนี้เรื่อยไปไอ้คนที่ไม่ตามก็ต้องไปตอบกับอัลลอฮ์ ประเด็นมันก็คือพี่น้องเตรียมคำตอบกับอัลลอฮ์หรือยังว่าทำไมเราถึงตาม ฉันก็ตกหนักแล้วพี่น้องอาจจะอ้างคำพูดฉันต่อหน้าตุฮัน แต่ฉันก็ต้องรับผิดชอบในอามานะทางวิชาการว่าฉันก็อ่านหนังสือมันทั้งสองฝ่ายแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย ถ้าจะเอากันจริงๆนะซาอุดีเองที่เราบอกต้องไปตามซาอุดีนะนะว่ากันจริงจริงจริงในเล่มเนี้ยนะ เล่มเนี้ยนะนี่ฟัตวาฟะตาวาอัลละจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูซ อัลอิลมียะวัลอิฟตา เขารวมเอาไว้มีคำถามหลายคำถาม คำขอฟัตวาเนี่ยมีอยู่หลายคำฟัตวาแต่มันมีรอกอมเด็ดๆอยู่ที่ตอบกับเรื่องตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้ตามบ้านคุณน่ะเพราะว่าหนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านพ้นมานี้ไม่เคยปรากฏว่ามีการเข้าบวชออกบวชตรงกันทั้งโลก ดังนั้นลัจนะจึงเห็นว่าสมควรจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเช่นนี้แหละ นะ รกอมฟัตวาสองหกหกห้า รกอมฟัตวาสองสองหกหก รกอมฟัตวาหกเจ็ดหนึ่งศูนย์รกอมฟัตวาสองหกสองสามซึ่งระบุว่า فقد مضى على ظهور هذا الدين أربعة عشر قرنا แน่แท้ได้ผ่านพ้นมาแล้วมาแล้วบนการปรากฏขึ้นของศาสนานี้ สิบสี่ศตวรรษด้วยกัน นี่คำตอบของอุลามะซาอุดีนะ لا نعلم منها فترة جرى فيها توحيد الأمة الإسلامية على رؤية واحدة เราไม่เคยรู้เลยว่าจากช่วงสิบสี่ศตวรรษนั้นมีช่วงเวลาหนึ่งเวลาใดที่มีการดำเนินการเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นด้วยการสร้างเอกภาพแก่อุมมะห์อิสลามียะห์บนการเห็นจันเสี้ยวอันเดียวกันเราไม่เคยรู้ فإن أعضاء مجلس هيئة كبار العلماء يرون بقاء الأمر على ما كان عليه ดังนั้นสมาชิกหรือคณะกรรมาธิการของมัจลิสไฮอากิบาริลอุลามะจึงมีความเห็นว่าให้คงเรื่องนั้นไว้เช่นนั้นแหละแปลว่าออกบวชมันไม่เหมือนกับเราทั้งโลกนะ เข้าบวชก็ไม่เหมือนกันออกอีดก็ไม่ตรงกันทั้งโลกนะแต่ประเด็นก็คือเราเนี่ยไปเที่ยวบอกว่าพี่น้องนะทั่วโลกเขาออกกันหมดแล้วนะเราว่าออกพร้อมกันทั่วโลกนะแต่ว่าพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทางไอ้คนกำปงเดียวกันละหมาดกันคนละวัน มันจะมีประโยชน์อะไรเรียกร้องไปพร้อมกับลิเบีย แต่ว่าคนบ้านเราเนี่ยอยู่พัทยาเนี่ยยังออกกันคนละวันเลยมันจะมีประโยชน์อะไร เฮ้ย อาจารย์ นี่ เขาว่าลิเบียออกแล้วพี่น้องนะออกกัน ไปพ้องกับคนลิเบีย วะดามะอิธารติฮาซัลเมาฎูและอย่าได้นำเอาเรื่องนี้มาสร้างความวุ่นวายปลุกปั่น ถามว่าเราเนี่ยเริ่มก่อนไง เราไม่ได้เริ่มก่อนแต่เราก็ต้องปกป้องเราก็ต้องอิฮกอกุลฮักวะอิบตอลุลบาติลทำเรื่องจริงให้มันจริงทำเรื่องโกหกให้มันเรื่องโกหก และเราก็ต้องให้ความรู้อีกชุดหนึ่งคุณก็ไปฟังดูที่ความรู้ที่เราให้นะมันฟังได้ไหมหรือมันไม่มีเลยกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เนี่ยมันไม่มีหะดีษสักต้นหนึ่ง ลองว่าดิ อ่า وأن يكون لكل دولة إسلامية حق اختيار ما تراه بواسطة علمائها من الرأيين และในการที่แต่ละประเทศอิสลามนั้นมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกเอาตามที่ประเทศนั้นเห็นโดยผ่านหรืออาศัยอุลามาของประเทศนั้นๆจากสองทัศนะที่ว่านั้นบางคนบอกไอ้นี่เขาพูดประเทศอิสลามประเทศไทยไม่ใช่ประเทศอิสลามเอ้าก็ไปดูฟัตวาอื่นสิไอ้คนโกเปนเฮเกนไอ้คนที่สวิตเซอร์แลนด์มันถามมานะถามว่ามันเป็นมันมีอะไรมันมีองค์กรมุสลิมตั้งอยู่ในบ้านมันซึ่งไม่ใช่ประเทศมุสลิมถามว่าจะตามการประกาศดวงดูดวงจันทร์ของไอ้องค์กรที่ว่านี้ได้ไหมเขาตอบว่าไงเขาตอบว่าได้ และสัมหาอะไรกับองค์กรสูงสุดอย่างสำนักจุฬาราชมนตรี